สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับฟังวิดีโอนี้อยู่นะคะ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคำวิจารณ์เรื่อง มโนมนุษย์เบื้องหน้าค่ะ เป็นกวีนิพนธ์อีฟากด้านกระดานหกของศิวการ ปฐมสูติ ผู้ที่ได้รับรางวัลซีไรต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทกวีเรื่องมโนมนุษย์เบื้องหน้าสื่อถึงภาพในอุดมคติของมนุษย์ในอนาคตที่ไม่เพียงแต่หวังหรือฝัน แต่ยังต้องลงมือสร้างโลกที่ดีกว่าเดิม แสดงให้เห็นถึงศรัทธาในศักยภาพของมนุษย์ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและสังคม มโนหมายถึงใจหรือความคิด มนุษย์เบื้องหน้าก็คือมนุษย์ในอนาคต ภาพพจน์ศิวการใช้ภาษาเชิงกวีที่เปี่ยมด้วยพลังจินตนาการ เช่น อุษาฟ้าสาง เปรียบกับแสงแห่งความหวัง อุโมงค์ความคิด หมายถึงการเปิดใจและขยายวิสัยทัศน์ จุดเด่น การใช้ภาพธรรมชาติสื่ออารมณ์ การเล่นเสียงและจังหวะอย่างมีศิลปะ ใช้ภาพพจน์บุคลวัตทำให้ธรรมชาติมีชีวิต เช่น ดาวได้เอื้อน เดือนได้กล่าวกับตะวัน บทวิจารณ์เรื่อง แสงรุ่งของหัวใจผู้ไม่สิ้นฝัน จากมโนมนุษย์เบื้องหน้า เราจะมาวิจารณ์บทกวีแต่ละบรรทัดนะคะ เฝ้าแต่คอยนคราอุษาฟ้าสาง การใช้คำว่านคราหมายถึงเมืองอาณาจักร คู่กับอุษาฟ้าสาง แสงอรุณ นั้นให้ภาพที่ทรงพลังมาก เป็นการรอคอยการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่ได้จำกัดแค่ตัวบุคคล แต่รวมถึงการรอคอยความหวังที่จะเกิดขึ้นกับสังคมส่วนรวม หรือเมืองทั้งเมืองด้วย มิอำพราง อำพร ซุกซองสวรรค์ วรรคนี้แสดงถึงความปรารถนาในความจริงใจ ความชัดเจน และความบริสุทธิ์ การที่ท้องฟ้าอำพร มิอำพราง ไม่ปิดบังสว่าง สื่อถึงช่วงเวลาที่ความดีงาม ความจริง หรือความหวังนั้นปรากฏออกมาอย่างเปิดเผย ไม่ถูกซ่อนเร้นหรือบิดเบือน ดาวได้เอื้อน เดือนได้กล่าวกับตะวัน เป็นการใช้ภาพพจน์บุคลวัตที่งดงามมาก ดวงดาวและดวงจันทร์ เอื้อนและกล่าวกับดวงอาทิตย์กันอย่างมีปฏิสัมพันธ์ เป็นสัญลักษณ์ของวัฏจักรที่สมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างราบรื่น และความสัมพันธ์ที่กลมกลืนในธรรมชาติ เรามีกันและกัน มิใกล้มิไกล วรรคสรุปนี้ดึงภาพการเชื่อมโยงจากจักรวาลมาสู่มวลมนุษย์ การที่เรามีกันและกันในระยะที่มิใกล้มิไกล เป็นการเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด ความเข้าใจ และการพึ่งพาอาศัยกันในสังคม เป็นการยืนยันว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ค่ะเรามาบทกวีย่อหน้าที่สองนะคะ เฝ้าแต่รอเวลาม่านฟ้าจะเผย การรอคอยเวลาแสดงถึงความอดทนและความศรัทธาต่อจังหวะที่เหมาะสม การใช้คำว่าม่านฟ้าจะเผยเป็นภาพพจน์ที่ยอดเยี่ยม สื่อถึงการที่สิ่งที่บดบังความจริง ความหวังหรือโอกาสจะจะถูกเปิดออก คล้ายกับการเปิดฉากละคร หรือการสิ้นสุดของช่วงเวลาแห่งความไม่ชัดเจน โลกได้เงยหน้าประสบพบวันใหม่ วรรคนี้ให้ภาพพจน์บุคลวัตแก่โลกอย่างอ่อนโยนแต่ทรงพลัง การที่โลกได้เงยหน้าบ่งบอกถึงการหลุดพ้นจากความเศร้าสร้อย ความก้มหน้ายอมจำนน หรือความทุกข์ระทม เมื่อวันใหม่มาถึง โลกก็พร้อมที่จะตื่นขึ้นและเผชิญหน้ากับโอกาสใหม่ๆอย่างภาคภูมิ เมฆได้ปรงฝนได้โปรยดับโพยภัย คำว่าปรงฝนหมายถึงฝนที่ตกลงมาด้วยความตั้งใจที่จะให้บำรุง นั้นให้ความรู้สึกของการเยียวยาและการดูแล โพยภัยคือความเดือดร้อน ความทุกข์ยากหรืออันตรายต่างๆ ฝนที่โปรยลงมาจึงทำหน้าที่เป็นผู้ชำระล้างและผู้ดับความเดือดร้อนทั้งหลาย เป็นการบ่งชี้ถึงความหวังในการแก้ปัญหาใหญ่ๆในระดับสังคมหรือสิ่งแวดล้อม มวลดอกไม้ผลิพราว ทั้งด้าวทั้งแดน วรรคสรุปนี้คือผลลัพธ์สุดท้ายของการรอคอย การที่ดอกไม้ผลิบานอย่างพรั่งพรูและพราวไปทั่วด้าวทั้งแดน ก็คือทั่วทั่วทั้งแผ่นดิน เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความงดงาม ความสำเร็จ และสันติสุขที่แพร่ขยายไปทั่วทุกหย่อมหญ้า การรอคอยที่ยาวนานนั้นให้ผลตอบแทนที่เป็นประโยชน์แก่สรรพสิ่ง เฝ้าแต่หวังตั้งตาว่าเมฆฟ้าลัว การตั้งตาแสดงถึงการรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ เมฆฟ้าลัวก็คือสัญลักษณ์ของความมัวหมอง ความไม่ชัดเจน ปัญหาที่มองไม่เห็นทางออก หรือภาวะวิกฤตที่ปกคลุมอยู่ จะเปลี่ยนขั้วเป็นฟ้าคราม งดงามแสง นี่คือการวาดหวังถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างถอนรากถอนโคน เปลี่ยนขั้วจากความมืดมัวสู่ฟ้าคราม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสงบ ความสะอาด ความชัดเจน และสันติภาพ เป็นการปรารถนาให้ปัญหาต่างๆ คลี่คลายอย่างสมบูรณ์ และนำมาซึ่งความสวยงามในชีวิต เปลี่ยนทุงทุกข์เป็นทุ่งทองผุดผ่องแทน เป็นวรรคที่ทรงพลังและสื่อความหมายด้านสังคมอย่างเข้มข้น ทุงทุกข์หมายถึงสภาพความยากลำบากหรือความไม่เป็นธรรมที่ผู้คนต้องประสบ การที่มันถูกเปลี่ยนเป็นทุ่งทองผุดพอง เป็นความปรารถนาในยุคแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งเรือง และการมีคุณภาพชีวิตที่ดี เปลี่ยนแร้นแค้นเป็นมั่งคั่งของชาวชน เป็นการตอกย้ำถึงเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างชัดเจน การต่อสู้ดิ้นรนและการเฝ้ารอคอยไม่ได้มีเพื่อสิ่งใด แต่เพื่อให้เกิดความมั่งคั่งที่กระจายไปสู่ชาวชน ชาวชนก็คือประชาชนผู้คนทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในสภาพแร้นแค้นและสะท้อนถึงการเรียกร้องความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจและความเท่าเทียมกัน เฝ้าแต่ว่าปรารถนาวันฟ้าจะโปร่ง การวาดปรารถนานั้นเข้มข้นกว่าแค่ความหวังหรือรอคอย มันคือการใช้จินตนาการและความตั้งใจในการสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่า การรอให้วันฟ้าจะโปร่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสภาพอากาศเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงความชัดเจนทางสติปัญญา การมองเห็นทางออกหรือการสิ้นสุดความขัดแย้งทางความคิด เปิดอุโมงค์ความคิดที่มืดมิดมน นี่คือภาพพจน์ที่ยอดเยี่ยมและลึกซึ้ง อุโมงค์ความคิด ถึงสื่อถึงกรอบความคิดที่จำกัดหรือสิ่งที่บดบังจิตใจ การที่มันมืดมิดมน แสดงถึงความคิดที่เต็มไปด้วยความคับแคบหรือความไม่บริสุทธิ์ ที่แคบคับกลับกว้างทิศทางมณฑล เป็นการชี้ให้เห็นถึงผลลัพธ์ของการเปิดอุโมงค์ความคิดนั้น เมื่อความคิดได้รับปลดปล่อยจากความแคบคับ มันจะกลับกว้าง และนำไปสู่ทิศทางมณฑล ซึ่งหมายถึงทิศทางที่ที่ถูกต้องงดงามหรือเป็นสากล เป็นการหวังให้เกิดปัญญาและวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ ได้ยินโยงเสียงพิสูจน์ของบุตรธิดา วรรคสรุปนี้ผูกโยงความปรารถนาในการปฏิรูปความคิดเข้ากับเป้าหมายแห่งอนาคต คำว่าบุตรธิดาคือสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่และอนาคตที่กำลังจะมาถึง เสียงพิสูจน์พวกเขาเป็นเครื่องวัดความสำเร็จของการเปลี่ยนแปลง การที่ความคิดเก่าๆถูกขยายออกและถูกต้องตามครรลอง จะทำให้คนรุ่นหลังสามารถเติบโตและส่งเสียงแห่งความบริสุทธิ์ออกมาได้อย่างเต็มที่ เฝ้าแต่ปอนเดือนปีที่ฟ้าจะโปรด การใช้คำว่าเดือนปี เน้นย้ำว่าการรอคอยการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องชั่วข้ามคืน แต่ต้องใช้ความอดทนและเวลาอันยาวนาน การรอให้ฟ้าจะโปรดยังคงแสดงถึงความหวังในการพึ่งพาอำนาจที่อยู่เหนือกว่า ก็คือโชคชะตา ธรรมชาติ หรือพระผู้เป็นเจ้าในการเปลี่ยนแปลงสิ่งเลวร้าย นิรโทษตรมและตรอมทุกข์ยอมหญ้า คำว่านิรโทษหมายถึงการปลดปล่อยจากการลงโทษ แต่ในบริบทนี้กลับถูกตามมาด้วยตรมและตรอม ก็คือความเศร้าโศก ความทุกข์ระทมที่กัดกินใจ ซึ่งกระจายอยู่ทุกยอมหญ้า อาจตีความได้ว่ากวีกำลังตั้งคำถามว่า แม้จะรอคอยการให้อภัยจากฟ้า แต่ความทุกข์ระทมที่เกิดขึ้นจริงบนโลกนี้ยังคงไม่ได้รับการอภัยหรือเยียวยาอย่างแท้จริง เป็นการตอกย้ำถึงบาดแผลที่ยังไม่จางหาย หรือชีวิตลิขิตเรามิเฝ้ารอฟ้า นี่คือวรรคคำถามที่ทรงพลังมากที่สุด เป็นการตั้งคำถามต่อแนวคิดเรื่องโชคชะตา และการพึ่งพาอำนาจภายนอก กวีเริ่มสงสัยว่าแท้จริงแล้วมนุษย์ไม่ได้ถูกลิขิตให้รอคอยฟ้า แต่ถูกลิขิตให้ลงมือทำหรือกำหนดชะตาชีวิตด้วยตนเอง การที่มิเฝ้ารอฟ้าเป็นการเชื้อเชิญให้มนุษย์เปลี่ยนจากการเป็นผู้รอคอยมาเป็นผู้สร้าง มโนมนุษย์เบื้องหน้าท้าทายนัก วรรคสรุปนี้เปลี่ยนจุดโฟกัสจากการรอคอยภายนอกมาสู่ภายใน คำว่ามโนมนุษย์ก็คือจิตใจ หรือความคิดของมนุษย์ คือสิ่งที่กวีระบุว่าเป็นความท้าทายที่แท้จริงของอนาคตเบื้องหน้า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฟ้าดินหรือเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากจิตใจที่ยังคงคับแคบมืดมิดหรือเต็มไปด้วยความทุกข์ การแก้ไขจิตใจและการยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์นั่นเอง คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างโลกที่ดีกว่า บทกวีนี้เป็นงานที่มีพลังและเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งระหว่างการรอคอยของมนุษย์กับวัฏจักรของธรรมชาติ เนื้อหามีความสอดคล้องกันดี โดยเริ่มต้นจากความหวังอันอ่อนโยงในแสงอรุณ ไปสู่ความหวังที่หนักแน่นในการเปลี่ยนแปลงทางสังคม จนกระทั่งจบลงด้วยการยอมรับความจริงที่ว่าอนาคตนั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย เป็นบทกวีที่กระตุ้นให้ผู้อ่านตระหนักถึงการต่อสู้ดิ้นรนและการเฝ้ารอคอยเพื่อให้ได้มาซึ่งมนุษย์เบื้องหน้าที่ดีกว่า ซึ่งสะท้อนถึงปรัชญาของการไม่หยุดนิ่งและยอมแพ้ต่อโชคชะตา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ